พี่ เจฟฟี่ก็ปิดอย่างเดียว ดีกว่าเล่นโทรศัพท์เด้ฟี่เอ้ย โทรศัพท์บ่มีประโยชน์ประยาหยัง A B C นะเบิ่งเบิ่ง เนี่ย ปิดอย่างเดียว ครับ A A นั่นละ ครับ A